เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมท่านครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Channel นะวันนี้คุณผู้ชมผมกับรายการเอาผมมาเล่นเกม Mini Robot สำหรับในส่วนของเอ่อในด่านทะเลทรายผม stage สองนะครับ มา เราจะไปเล่นกันนะผมว่าจะเป็นอะไรบ้าง นี่ครับ stage สองด่านหนึ่งนะครับ <coughs> ก่อนที่จะไปมาอัปเกรดนี่ก่อน นี่ได้นี่มาด้วยเนี่ย พันห้าร้อยบาท ก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นหรอก ไป อันนี้เริ่มแบบ normal เลยนะ <coughs> เจอศัตรูตัวแบบดิวนะ เอาล่ะ คราวนี้เจอกับเออแผ่นดินไหวเหรอ โอ้ย คราวนี้เป็นครั้งก่อนฝน คราวนี้แผ่นดินไหวบ้าง โอ้วันนี้เล่นยากแน่เลย เอ้ย นี่ไงสามารถเล่นได้ ตัวนี้เล่นได้เล่นได้อยู่ เอาออกไป เอาตัวนี้ไปแทน ระเบิด อันนี้ผมน่าจะใช้ด้วย อันนี้ผมไม่มั่นใจจะใช้ดีไหม ลองไปใช้หน่อยนะ ราคา สิบห้า บาทนะ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ตอนปัจจุบันเนี่ย ที่ผมได้มาเนี่ยไม่รู้นะ มา อันนี้ไป โอเค น่าจะเอาไปแค่นี้ อะตอมิกผมว่าน่าจะเอาไป แต่ระเบิดนี้น่าสำคัญมากเลย เผื่อจำเป็น นี่ไง เขาบอกว่าห้าม ห้ามโดนแผ่นดินไหว อันนี้มันเหตุการณ์โคตรแบบว่านะอันตรายมาก คือมันเล่นยากด้วยนะ เนี่ย อันนี้ผมจะเอาไปวางช่วงตอนนั้นอะไม่รู้ว่าไอ้ตัวตุ่นมันจะโดนหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจอะ นี่ไง แผ่นดินไหว ห้ามวางข้างล่างนะครับ แต่ถ้าหลักจะวางเนี่ย เราต้องวางไอ้ตัวนี้นะ วางไป มันจะเล่นยากตรงนี้แหละ เพราะผมจำได้ผมเคยเล่น เคย เคยไปเล่นแบบทดลองมาก่อน เพราะว่ามันยากอะแผ่นดินไหว แผ่นดินไหว เฮ้ย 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 เจ็ดแปด เจ็ดแปด มาตรงนี้วะเนี่ยฮะ ไปก่อนเลยเวรกรรม เอ้ยนี่อัพโหลด รู้สึกมันเร็วนะ มาลองวางหน่อย ไม่ได้ว่ะ มันไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม เอ้า วิกฤตหนักเลย เออไม่เอาน้ำแข็งออกวะ เนี่ยเราวางได้แล้วเนี่ย ไปเลย โอ้ไม่ <laughs> ตอนนี้มันยากจริงนะคุณผู้ชม ยากมาก เจ็ดร้อยห้าสิบบาท ลาไปดูหนึ่ง